มา
ได้ครับ
มีไปยิงมีเขียนให้ไป ยิงมัน
ปั๊ม
เฮ้ยบ้านเดียวแตกเหรอ
อุ้ยสองตัวเอ้าตัวอะไรตายอีกอะ
อุ้ย น่าจะเป็นตัวอะไรสักตัวเฮ้ยโคตรเท่บ้านเดียวแตกเลย
สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวมีมันมาแล้วเอาเลย
ยิงละ
เรียบร้อย ตายไหม เฮ้ยมีกระโดดหิ้ว
อุ้ย
มี
อุ้ย
ไอตัวนี้นี่เอง
โอ๊ยทำไงดีอะ
เฮ้ยมี laser beam
ปีตายไหมปีตายไหมโอเค
เฮ้ยมีโคตรเท่
โอเคโอเคเอาต่อต่อต่อเคเลยเคเลยกลับบ้านกลับบ้านโอ๊ยโอ๊ยมันเอาบีเหรอบีมันเอาบี
เฮ้ยมี
ปีกลับบ้านเลยปีกลับบ้านเลย โอ้โห